สปกสบคชุดเล็กพูดง่ายๆเลยสบคชุดเล็กเนี่ยนะครับว่า
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับ
แนวโน้มจะมีคนไทยเดินทางกลับมาจากต่างประเทศไหม
คนเดิมชื่อช่อง Pinky Dan
เพราะว่า
นะครับ
มาเลเซียจะ
วันนี้
ประกาศพูดง่ายๆคล้ายๆกับเราครับคือภาวะฉุกเฉินก็คือสั่งปิดหลายๆรัฐนะครับ
ผม จะมา รีวิวเกม Roblox กันนะครับ
แต่ด้านหนึ่งที่เราวิเคราะห์กันก็คือในข้อ
เพราะว่า ตอนนี้ น้องๆบอกว่า
กำหนดของเขาที่ออกมานั้นก็คือก็อนุญาตให้แรงงาน
ให้พี่รีวิวเกม Roblox ไปตลอดเลยใช่ไหม
ต่างด้าวที่เป็นแรงงานของคนไทยเนี่ย
เรียกว่า ได้เดี๋ยวพี่รีวิวไปก่อน
ยังอยู่ในประเทศของเขาได้เพราะฉะนั้น
ทำอะไรไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาอะไรอย่างเนี้ย
ก็เลื่อนระยะเวลาของ การตรวจเข้มออกไปเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่ ทุกคนยังอยู่ในที่ตั้งขณะเดียวกันเขาก็ไม่ให้มีการเดินทางข้ามรัฐข้ามจังหวัดแดนของเขาเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็นำเรียนว่า
บอกแพ็คของพี่เนี่ย โอ้ยไงล่ะ วันพี่เก่งไหมล่ะฮ่าฮ่า
ก็คงจะทำให้เรา
ที่จริงเราจะกดคำอย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมจะ
ความสบายใจระดับหนึ่งไม่ไปตอน ทันทีทันทีปิดปุ๊บคนไทยก็อยากจะกลับมาอย่างประเทศไทย
ไล่เก็บเล็กๆกัน เพื่อนแย่ง
ที่มีด่านชายแดนที่มีคนไทยมาออก
ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกครับถ้าเพื่อนแย่งอะไรอย่างเนี้ย
มาก สถานการณ์ณวันนี้กับวันนั้นเนี่ยแตกต่างกันนะตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามแต่ทางกระทรวงการต่างประเทศ
เร็ว กูไปเลย
ก็มีการ สื่อสารแล้วก็มาแจ้งในที่ประชุมสบค
กูทุบไปแล้วกูฟังไปแล้วอ่ะ
วันอยู่นะครับเราก็ต้องมอนิเตอร์กันก็ขอให้ทางพี่น้องคนไทย
เอ้ยอย่าไปสู้บอสอย่าไปสู้บอส
ที่อยู่อย่างท่านนะครับถ้า ยังไม่จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายเดินทางก็อยู่ในประเทศของเขานะครับก็จะได้รับการดูแล
140อะ มาเดียว140
จากทางพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะครับ
เต็มนะ
ตอนนี้ตารางภาพของการนำเสนอนะครับ
กูรู้แล้วมึงเรื่องสอน
สีแดงๆหมายถึงเคสที่เพิ่มขึ้นก็จะเห็นนะครับมี
จะไปด่าต่อไปแล้วมีบอสด้วยนะคะทุกผู้ชม
รายที่เพิ่มขึ้นวันนี้แดงเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ
อะ
ก็นำ
อะไรวะเนี่ย
ก็เป็น
โห
การทำงานของทางเคสของพื้นที่นะครับวันนี้สมุทรสาครเจอเข้าไปอีก92นะครับทำให้ยอดรวมอยู่ที่
อะไรวะเนี่ย นะคะทุกคน
4,775 นะครับ กรุงเทพมหานครยังเป็นตัวเลข2หลักคืออยู่ที่ 10 นะครับนี่คือสิ่งที่เมื่อเช้าก็คุยกันอยู่เหมือนกันครับ
ละ 7,000แล้วอะ ทำไงดีครับทุกผู้ชม
ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
7,000แล้วไม่เป็นไรหรอกครับ
ประชากร
ผมจะค่อยๆรีวิวไปนะ
หลากหลายล้านจนกระทั่งบางคนบอกว่า 7 ล้านถึง 10ล้านคนเนี่ยเจอตัวเลข2หลักอย่างเงี้ยถือว่าเยอะไหมนะครับก็พูดคุยกัน
เดี๋ยวผมค่อยๆรีวิวไปนะคะท่านผู้ชม ก็ถามว่าเฮ้ยพี่ มีเด็กคนนึงเขาบอกว่าพี่ฮะรีวิวเกม Roblox หน่อยฮะพี่บอกว่ารีวิวเกม Roblox เหรอพี่แบบไอตอนแรกๆอะพี่ไม่ชอบเล่นแบบนี้เว้ยรู้ผู้ชม
โอเคดีอยู่แล้วไง
เฮ้ยแต่ตอนหลังๆน้องๆอะให้รีวิว
คงเป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางละมั้ง
ผมอะ
มันอาจจะเป็นอะไรที่
กูแบบผมอะไรอย่างเงี้ย
ซับซ้อนกว่านั้น
ผมก็เลยอยากมา
แต่
ให้น้องเขาแบบให้ผมมารีวิวผมก็จะรีวิวนะ
คือฉันไม่ใช่เป็นจิตรกรหรอก แบบว่าใช่
ถ้าน้องเขาไม่ให้รีวิว
จบจากโรงเรียนศิลป์คือถ้าไม่ได้เป็นศิลปะเอเจนซี่ก็จะมองเห็นมัน
ผมก็จะไม่อยากให้รีวิวครับ ผมจะไปรีวิวแบบอื่นนะครับท่านผู้ชม
แล้วตอนนี้
รอเล่น
ฉันยังไม่รู้ ว่าฉัน
เดี๋ยวถ้าไม่เอา
เป็นอะไรกันแน่
ผมเปิดว่าเราเปิดได้แค่1,000นะครับ ที่จะเปิด3อะไม่ได้ แค่จริง ที่ได้เกมพาร์ท
คุณพิเศษ
ไม่ใช่แค่นี้ โอ้ common เว้ย โอ้ย common อีกแล้ว ก็แล้วกับ common นะ โอ้โหกระตา common กระตา common common อีกแล้วโห
นี่อย่างวะ
เฮ้ย ยูอะไรเนี่ย โอ้โหระดับเรเลย เอาท่านผู้ชมผมจะใส่ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมใส่ยังเลเวลหนึ่งหมดเลยวะ ไม่ได้ละ รีจิตอรี่ อ่ะท่านผู้ชมผมกำลัง ไป โอ้ยเกือบเต็ม ท่านผู้ชมผมกำลังไปอยู่นะครับ พี่บอลอยู่ไหนอะ
บุรี
ไหนสุดดีเหรอ พี่บอลหนู cast เกมอยู่เนี่ยเห็นไหม
อืม
หนู cast เกมอยู่เห็นไหมหนู cast เกม
อืม
หนูตั้งชื่อว่าพิงกี้เดียน แค่นี้
อืม เดี๋ยวโหลดเกมก่อนไปนั่งในบ้านไหมดูดี
เอ้ย นั่งด้วยเดพี่บอลสูบบุหรี่หอมอ่ะ เอาละครับท่านผู้ชม พี่บอลนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปในแล้วเนี่ย
พี่บอลกำลังหา การ์ตูนลงอยู่เหรอ
อืม
เฮ้ยหนูเนี่ยหนู cast เกมโดยการใช้ตัว M เนี่ย
อืม
หาแอป cast เกมปุ๊บได้เลยอ่ะ
ไปเข้าไปในบ้านลูก
โอเค โอ้โห ไปหาพี่บอลมาพี่บอลสูบบุหรี่บอกว่าโอ้นี่มันมันจริงๆเลยเฮ้ย นั่งที่พี่บอลเลยแม่งเลย แต่ครับพี่บอลครับ เลยบ้างเลยมือเหรอ เกมพาร์ทมีอะไรให้กูซื้อไหมเนี่ย ไม่กูจะซื้อเกมพาร์ทเกมพาร์ท มันเป็นสตอรี่
ในร้านมือ
สตอรี่แต่ทำมาบอกกูจะเป็นสตอรี่1 คูณ 2เต็มคูณ 2แต่ว่าสปีดแพ้ไม่รับกับสปีด ในการตีรอบ VIP กูต้องออกเข้าใหม่
ไม่จบที่ เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงค่อยเล่นฟรีไฟ
หาการ์ตูนลงอยู่เหรอฮะ
อืมเอาการ์ตูนลง
หาการ์ตูน
ติดตามช่องไว้
ชื่อช่องอะไร
การ์ตูนเฉย
โอเค เนี่ยติดตามช่องหนูด้วยนะ
อืม
เอาเพลงลงไปก็ได้นะเอาเพลง ทวิป
มางานด่วน
1,500ซื้อได้4,000กระเป๋าก็ซื้อได้แค่2,000โหย กระจอกอะ ที่เก็บ800เองอะไม่เป็นไร เอาล่ะครับท่านผู้ชมผมกำลังจะ ตีแม่งเลย ท่านผู้ชมครับผมกำลังตีอยู่นะ ตีน ดีนะท่านผู้ชมเลเวล6แล้วครับท่านผู้ชม ติดตามช่องหนูด้วยหนูชื่อพิงกี้แดน
คุกกี้แดน
ไดแอนเดมิทูเดน ไดแอนเดมิทูเดน ตีอันใหญ่
ทั้ง
เลเวล7เลยอ่ะ
ใครสักคนเข้าคุกไปตลอดชีวิต
มาครับท่านผู้ชมก็ของโมโนโนเกะ
ฉันเคยเป็นทุกอย่างที่พวกคุณอยากให้เป็น
โอ้ครับ ยังกำลังแคทเกมเลยโหท่านผู้ชม
ฉันเคยเป็นคนสวยกว่าใคร มีอำนาจมากกว่าใคร
มันลงได้ไม่ได้เยอะนะพี่บอล
อายุ 40พวกเขาก็เขี่ยฉันทิ้ง
หมื่นละอาจจะเก็บได้25,000เลย เอาละท่านผู้ชมผมกำลัง ไม่ได้30,000เลยผม40,000ไปเลยเว้ย ท่านผู้ชมผมกำลังตีอยู่นะครับแต่ของผมเลเวล4ผมเลเวล6แล้วว่าท่านผู้ชม นะครับผมเลเวล6 มีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเลเวล3
ฉันเก่งไหม รอยอุ้งเล็บบนหน้าที่เธอเห็นน่ะ ทำยากนะ แต่ฉันว่าฉันทำได้สวยนะ
เลเวล8แล้วครับท่านผู้ชมเลเวล8แล้ว
ไม่มีใครจะหยุดยั้งการวางจำหน่ายของบิลลีนได้ ไม่ใช่สเลวิกกี้ ไม่ใช่จอร์จ
เอาละท่านผู้ชมผมตีคอร์สอยู่นะครับ
และแน่นอนไม่ใช่เธอ
จะ AFK ไหมนะ
ฉันลืมมารยาทเจ้าของบ้าน
เดี๋ยว AFK ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เธออยากจะได้อะไรไหม ทูน่ากระป๋องนมสดสักหน่อย เธอเป็นต้นเหตุ
AFK เลย
เธอเองเพิ่งจะใช้อินบูของสามีฉัน
เฮ้ยแกฉันทุบอยู่นะแกจะมาแย่งฉันไม่ได้นะ เฮ้ยเพื่อนแกไปทุบมันอื่นเลยอย่ามาแย่งฉันทุบ ออกก็ได้ไอ้เพื่อนไม่ดี ได้แล้วครับ
เอา
มีบอลของมึงมาแล้วน่ะ
พี่นุ่นซื้อมาให้
โอ้ยมีเลยซื้อมาทำไม
กินไง
ไอ้บอลน่ะของมึงอะไปใส่ถ้วยใส่ชามกินดิ
ไม่รู้จักเตรียมอ่ะ
เอาตัวเองกินน่ะ
เออเออมันหาแหละ
ใส่ถ้วยมาม่าหนูก็ได้
เชื้อโรคโควิดหรือเปล่า
เอาล่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหนู ตัดต่อคลิปต่อไป พี่บอลเดี๋ยวหนูตัดต่อคลิปต่อไปเลยเชื่อหนู หนูจะตัดต่อไปทุกวันคลิปอะ โอ้โหเอาล่ะครับท่านผู้ชมหัวใจให้ถึง เอาไปเลย ฟุจิ โห 25,000กระเป๋า2,000เองอะ เดี๋ยวได้4,000ว่ะ อ่ะครับท่านผู้ชมผมกำลังอยู่นะ อุ้ยทีเดียว มาดูกัน อะไรครับท่านผู้ชมผมกำลังตีอยู่